แล้วออกแล้วเนี่ย น้ำมันออกเลยนี่เห็นไหมเนี่ย เอ้าเธอก็เอาถ้าร้องไห้แล้วก็หายก็ร้องมาด้วยเนี่ยนี่ไงน้ำมันออกกันเนี่ยหนามออกกันเนี่ย เห็นไหมนี่หนามออกกันเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
เจ็บอ่ะ ก็เจ็บอ่ะ
ก็ต้องเอาออกไง
ออกแล้วเอาเช็ด
แต่มันหายอ่ะ
เอาร้องไปถ้าร้องก็หายก็ร้องไปสิ มันหายต้องที่อาจารย์ทำเนี่ยถ้าร้องมันหายไม่ออก
เดี๋ยวยาวิเศษทาด้วย
นี่ มันออกไปแล้วน้ำหนองมันออกไปแล้ว เดี๋ยวนี้ก็ดูไอ้ตรงนี้ก่อนไปโดนหนามหรือโดนอะไรที่มานานแล้วอาจารย์เห็นนะเมื่อก่อนให้ที่ให้อาจารย์ดูไง ที่ว่าเจ็บนิ้วเจ็บนิ้วที่มันเป็นแผลแล้วทีนี้มันก็ กลายเป็นหนองหุ้มอยู่นี่ไง ที่มันเจ็บเพราะมันตรงเส้นพอดีไง ตรงเส้นข้อมือตรงนี้ลายมือ โอ้ ก็เจ็บแล้วทำยังไงแล้วร้องไห้เหรอใครสอนพุทโธเลย ขันติ ขันติอะไรว่าร้องจ้า
คติแปลว่าอะไรนะกร
ขันติว่าร้องไห้เหรอ
เจ็บอ่ะ
นี่ทางนั้นเลยเนี่ยมือเธอไปรูดอะไรมาเนี่ย มันเริ่มเป็นห่อเลยมันไปถูอะไรมาเนี่ย ตรงนี้ไปจับไม้มาเนี่ยไม้มันทิ่มเห็นไหมเนี่ยดูดิไม่เชื่อเนี่ยไม้มันทิ่มใช่ไหม ตรงเนี้ย
ไม่ใช่รถอ่ะ
ไม่ใช่ ก็นี่มันเป็นตุ่มเมื่อกี้อาจารย์บีบนะหนองออกเลยเนี่ย มันห่อเริ่มไปตุ่มๆอยู่ อ้าวอะไรอ่ะ
ยาวิเศษ
ถูกกัดก็สมน้ำหน้าแล้วกรรมชอบไปกัดเขา รู้จักกรรมไหม ชอบไปกัดคนอื่นอันนี้นี่ยังน้อยนะเนี่ยเธอไปกัดเขามันเขียวเป็นรอยฟันเลยเนี่ยนี่แค่นิดเดียวแค่นั้นเอง มันร้องเวลากัดคนอื่นเขาล่ะเป็นรอยฟันเลย นี่เขาเรียกกรรมใช่ไหม นี่จะกรรมไหม
ไม่
แมงวันมันตอม เดี๋ยวเปลี่ยนหรอกเปลี่ยน
ไม่อะ ไม่อะ
แมงวันมันตอมล้างก็ได้ล้าง
ไม่
ล้างให้ล้างให้